น่าบัง
ไอ้รถไทยตัวนั้นแต่จะได้ไหมเนี่ย
อ๋อไม่ต้องปรับสแกกี่บัด แกบ่
นี่นะ
นุ้ยเนาะบัดบอรถ บอไมโครบัด
ไปไหนไปไหน
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเลยครับสวัสดีครับป๋า
ตีอะไร โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไหนมา
ไปมาจากสุรินทร์ครับจะไปปราสาทต่อ
ทำไมเดินสายจังอะ
เดินสายนะ โอ้ แกรถเกียวด้วย
ฮะ
ไหน
สเกตรถเกี่ยว
รู้ได้ไง
สเกตรถเกี่ยว
เองรู้ได้ไง
แต่ก่อนเป็นเท่าแก่ตัดไม้ เดี๋ยวนี้เป็นเท่าแก่รถเกี่ยวแล้ว
พอหน้าแล้งก็จะแกไม่โคไง
โอ้สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับอู้ช่างเก่งเจ้าทำไมเหมือนอาบังยังเลยอ่ะ โอ้ ว่างยัง
นี่ว่างแล้ว
ว่างแล้ว
นี่ว่างแล้ว
วันนี้เหรอพรุ่งนี้
นี้ก็ได้
อ๋อพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเด้อ
เฮ้ยแปลกว่ะ พอ ไอ้ตุงมาถ่ายรถแมคโครแม่งเร็วเลยอะ
เร็วเลยใช่ไหมเฮ้ย อู้อันตรายแท้ อู้
เจ้าของแหละ
อู้อันตรายอันตราย เอ้า
ช่างเก่งทำไมเจ้ามอมแมมแท้
ลูกหมา ลูกหมา
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
เอาจะเปลี่ยนซีลท้ายเกียร์เพราะว่า
รถมันใหญ่
แก้หาย
เจ๊หาย
เลย
คันนี้แหละ คันนี้ไม่ขับหรอ คันเนี้ยโอ้ยรถนี้อ๋อรถเอาไว้ขายว่ะ
โอ้รถขายแล้วจอด
นี่ครับ
รถจอดไว้ขาย
คิวต่อไปก็รื้อคันนี้ครับนี่พี่เก่ง
เดี๋ยว
คันนี้รื้อให้กระจายเลยเด้อ
ไม่ต้องกระจายหรอกโอเค
เอาให้กระจุย
<laughs> ให้กระจุย
ไม่ต้องกระจายเอา
ไม่ต้องกระจายกระจุยเหรอ
ทำไมเหมือนอาบังเนี่ย อาบัง
โอ้ยนี่ช่วงนี้มุ้งขายไม่ได้
เนอะ
ออสมาบิลลาดิน
อ๋อ
นี่ช่วงนี้บางขายมุ้งไม่ได้
ใช่ไหม
<laughs>
เลยต้องมาทำรถ
ทำรถ
นี่โรตีก็เขาก็ไล่ที่
อะไรที่มันเลยป่ะ
ใช่เก็บเงินกู้ก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ให้
อะไร อะไรกลับประเทศเลย
โอ้ย
แย่เลย
ไปทวงหนี้สาวๆ ให้เอ็มร้อย
อันนั้นใครขับอยู่
เดี๋ยวคืนนี้ต้องเหนื่อยกันหนู
<laughs>
เขาแกขับเองบ่
แกครับเอง
โอ้เซชูไปไหนคุณชู
โอ้วันนี้มีโอกาสได้เจอป๋าตุงครับ
มีโอกาส
มีโอกาส
ไม่ได้เจอกันหลายวันเลย
ทำไมต้องใช้โอกาสด้วย
ต้องโอ้ยห
เฮ้ยช่างเก่งมาเปิดอู่อยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย
าตัวยากด้วยนี่
เปิดอู่อยู่นี่ป่ะ
โอ้เมื่อเช้าทีเปิดอู่อยู่นี่
หาตัวยากมากครับป๋าตุง
กินข้าวยังครับ
กลับประเทศกลับไม่ได้
กินข้าวยัง
นะกินแล้วครับ
ตัวอยู่สุรินทร์แต่เวลาถามอยู่บุรีรัมย์
ทำไมอ่ะ
ก็เลยหาตัวยาก
ตัวยาก
อยู่บ้านกรวดแต่บอกว่าอยู่สุรินทร์
ลูกพี่ลงมา ลงมา โอ้ยเจ้าดิ เป็นเท่าแก่ที่ขยันมากครับ ว่างไม่ได้
โอ้
เฮ้ยตกใจ
โอ้นะ
เท่าแกรถเกี่ยวครับขายครับสนใจไหม
อันนี้ขายบ่
ครับ
ขาย
นั้นแท็กหลุดกันอยู่ตรงเนี้ย
เลยไอ้ตัวนี้นะ
ใส่เป็นชั่วโมง
ไอ้สมพงษ์ไปแล้วบอก
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปเรียบร้อยแล้วครับสมพงษ์
ไปได้2 อาทิตย์แล้วมั้ง
พัฒนา
สมพงษ์พัฒนา
เอ้ย
ได้ไปได้อาทิตย์หนึ่งเนี่ย
และ
ครับ
กางเกงไอ้ตัวนี้เสร็จหมดแล้วบอก
ไปได้ แล้ว
รื้อเลยรื้อวันนี้แหละ
รื้อแล้วมันไม่มีประแจถอดเดี๋ยวใส่คืนแล้วนะ
มา
วิโก้รื้อวันนี้แหละ
นี่ กากบาท
กากบาท
อุ้ย
<laughs>
เผาฮะเผาอุ้ย
อ๋อช่างเก่งมาเงี้ย
มาปลายเกียร์นี่
และอูอยู่กรุงเทพทำไงอ่ะมีลูกน้องอยู่บอก
นี่ครับ
ปิดเลยบอก
มีงูเงี้ยวเขี้ยวขอเฝ้า
กลับไปนี่ต้องไป
ต้องไปไล่ต่อ
ไล่งูออกก่อน
อัญเชิญออก
น่า สงสัยมีเด็กๆแถวนี้มั้งนี่มาบ่อยมาอยู่นาน
มีก็ดีเด้ถ้ามีป๋าไม่เห็นผมหรอกแต่เนี้ย
อืม
เออ
<laughs>
จะอยู่ในห้อง
อยู่ในห้องเลยวะ
อยู่ในห้อง
นี่ครับ
ผมจะไม่ออกมาสู่โลกภายนอกเลยแหละ
ไม่อยู่เป็นเดือนแล้วได้ดิเนาะ
โอ้มีดินสต็อกขายงี้ดีเด้เนาะ
ดินอะไรลูกรังดิ
อยู่หลัง
ลูกรัง
แต่ข้างล่างก็ดินนั่นแหละ
ลูกรัง มากี่วิ่งกี่คันเนี่ยกี่เที่ยวอยู่
ต้อม ต้อม หมอตาล
อ๋อ ต้มตาลเหรอ
ต้อมด้วยป่ะ
ไหนอย่าไปใกล้เขาด้วยนะ
นี่หลวงพี่
<laughs> ไหนลองมาคุยกับท่าแกรถเกี่ยวหน่อยสิ
ไอ้นู่นล่ะ
<laughs>
นู่นทำไมจอดไอ้แง่งอยู่นู่นน่ะ
นุ่นมันรถสนามรบ
ไอ้
ไม่เห็นรถสนามรบอยู่แนวรั้วของชาติ
รถค่ายทหารวะ
เอารถทหารเหรอ
จอด เขาบอกให้ไปไปคิวคิว <laughs> ไป
โอ้ยช่างเก่งเลยสุดยอดเลยว่ะ นะติดกูช่างเก่ง
เซมตัวหน้าไหม
ไม่รู้ดิ
ไปนี่เลย
เอาไม่ได้จอดบอก
ไม่
ไปก็จะทำป้ายช่างเก่งเจริญยนต์หรือช่างเก่ง
เก่งเจริญยนต์มีแล้วอยู่ปากทางนะ
มีหรอบอก
ไม่ว่าง
ขี้แก
เด็กที่อยู่
เออให้แต่เห็นหน้า
ไม่เคยเห็นนะ
งานมีขี้บ่อย
<laughs>
งานน้อยทยอยขี้ งานไม่มีขี้เลย
งานไม่มีไม่คิดเลย
เห็นหน้าไม่ได้ใช่เลยครับ
อ่ะมิมจัดการ คันนี้ขายครับ
ขายไหม
ขายคันนี้
คันนี้ขายไหม
จากบาทก็ไม่รู้ขาย
ขายครับขาย
<laughs>
ใช่วะ
ฮะ
ขายใช่วะ
ใช้บ้านนา ขับทำไมไหนรถมาล่ะไม่เห็นมีรถ
โอ้ยเปลี่ยนไม่ได้หรอก
เป็นไรพี่
น็อตมันใหญ่ไม่มีประแจ
ฮะ ฮะ
น็อตมันใหญ่น็อตตัวเบลอเลยน็อตปลายเกียร์
บอก ดูแล้วบอก
มาแล้วครับตาลมาแล้ว
เอาประแจไหนมาขายอ่ะ
ตาลกับทอทง ฮานามิ
แกบอกดีน็อตตัวเบลอ
โอ้ยมาถึงก็ ใช้เลยครับ นี่ครับ โอ้ย ไม่ได้ขับนานแล้วตักถูกรถหรือเปล่า เดี๋ยวมาขอตักดินแป๊บนึงนะครับ พี่เก่งบอกว่ารถทอทงตกทางครับนี่ โอ้ยเสียดายเลย
เดินไปเห็นแล้ว
นี่
เฮ้ยขับเล่นบ้างนึ
ขับเลย
ขับไม่เป็นว่ะ
เอาเรามาดูพี่เก่งขับแมคโครกันบ้างครับ
พวงมาลัยอยู่ไหนวะ
<laughs> ลงอะไรหาย เอาเร่งเครื่องหน่อย เฮ้ยอย่าเป็นนะนี่ เร่งเครื่องหน่อย อ้าวจวด
ไม่เป็น
เอ๊ะไม่เป็นยังไงเนาะ
มันไม่ถนัดเลย
แจ๋ว
พอจะดึงเลยเงี้ย
<laughs> แจ๋ว
มันไม่ถนัด
ฮะเดี๋ยวก็เป็น หัดเรื่อยๆเดี๋ยวก็เป็น ยกขึ้นด้วยยกขึ้นช่วย แจ๋วโอ้อุ้มได้ด้วยนะนี่ เต็มมุงกีเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูรถทอทงครับ โอ้ขึ้นได้แล้ว นี่พี่เก่งหัดขับแมคโครครับ เริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้ว <laughs> ใส่รถทอทงเลย เก่ง ตักใส่รถเลย โอ้ น่าจะตกล้อหน้าครับธง <laughs> แล้วเป๊ะ
อยากเข้ามาด้วย
ตั้งไปนู่นไม่ได้มันต้องมานี่ เดี๋ยวไปนู่นตกทาง นี่แหละ
โอ้ยไม่เอาหรอก
<laughs> ฮะ ได้ไหมล่ะ มาลงมาแล้วแหละ <laughs> โอ้ เฮ้ย
<laughs>
เมื่อกี้เดียวรู้เรื่อง
อ้าวเหี้ยดับเลย
อ้าว ตาไม่ติดได้ทีนี่
เอาแล้ว
ว้าย
ทำไงล่ะกระตุก เข็นกระตุกได้ไหม
เบาแล้วมันดับเลยเหรอ
ไม่พี่เตะแรงเกิน
มันต้องเตะเบาๆ
มันต้องเตะแค่เบาๆเอง
โวยอีกแล้ว
เรียบร้อยครับเดี๋ยวพ่วงก่อน
ตายเลย
แบตอยู่ทางไหนทางนี้ไหม
ฮะ
แบตอยู่ทางนี้ไหม อ่ะเดี๋ยวพ่วงกันครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
ตาไม่ติดเลยเหรอ
มันแก๊กแก๊กแก๊ก
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ
แต่มันขับตั้งนานทำไมมันตามไม่ติดอ่ะ
สวัสดีครับ
ตาดูไอ้ไดมันไม่ค่อยดีดิ